สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้สวยๆเด้พี่น้อง เข้าสวน ผักซีดา โอ้ยห่อบาท่านเนี่ยพี่น้องมึงดู ฝรั่งห่อบาท่านเลย ห่อกระดาษพี่น้องห่อถุงพลาสติกไว้แล้วล่ะแต่ว่าห่อกระดาษบ่ทัน มื้อนี้สิได้ เขามาห่อบักซีดาก่อนมื้อนี้ เป็นป่าสวนป่าแตงไว้ซะก่อนเด้อพี่น้องมื้อนี้บ่ได้เฮ็ด มื้อนี้เข้าสวนบักฝรั่งก่อน ฝรั่งห่อบ่ทันเลย หน่วยก็เต็มเลยแต่ว่า ผู้ที่ห่อบ่ทันจนว่าสิพ่อตัดแต่มีไหมพี่น้อง มันห่อบ่ทันเลยว่ะ เป็นหน่วยใหญ่ๆ ห่อถุงพลาสติกกับบ่ทัน ห่อกระดาษกับบ่ทันพี่น้อง ยากหลายเวียกหลายพี่น้องเอ้ยเฮ็ดบ่ทัน จนว่าพ่อตัดก็มีเด้อพี่น้องมันนั่น หน่วยใหญ่แล้ว เบิ่งแหน่ จนสิพ่อตัดไหมพี่น้องมันมันหน่วยบักใหญ่เลย จ้ะห่อห่ออัน ถุงพลาสติกไว้แล้วว่าสิมาห่อกระดาษแม็กมันแม็กบ่ทัน จนว่าพ่อตัดก็มี กระดาษก็บ่มีได้พี่น้องกันนี่โอ้ยมันยากลำบากคัก กระดาษก็ขาดตลาดหากระดาษก็บ่มี เบิ่งแหน่ กำลังงาม หน่วยพ่อหอกะหลายคัก หอบ่ทันเลยพี่น้อง ช่วงนี้งานหลายคัก หากระดาษก็บ่มีได้พี่น้องกันนี่กระดาษก็ขาดตลาด ยากนำตลาดก็พอแห้ง กระดาษก็บ่พอห่อ เบิ่งแน่พี่น้องเสียหายเลยลูกจังสิเอาว่าได้ต้องเด็ดทิ้งอย่างเดียว ลูกใหญ่เลยพี่น้องมึงดู ใหญ่เลย จะได้กลับเขามาห่อถุงพลาสติกไว้ก่อนล่ะครับ มื้อนี้ หน่วยใหญ่เลย ห่อบ่ทัน มื้อนี้สิได้เขามาห่อถุงพลาสติกไว้ก่อน เพราะว่า กระดาษ ถึงที่ห่อบ่ทันก็บ่ไปยังได้พี่น้องว่าแต่เฮาห่อถุงพลาสติกไว้ ทีหลังเฮาก็อันดับแรกเฮาก็ห่อถุงพลาสติกไว้ก่อนเบิ่งพี่น้องเบิ่ง อันนี้ ห่อถุงพลาสติกบ่ ไว้บ่ทันแต่ว่าลูกใหญ่เบิด ย่านมันเสียหายว่าหยังดอกพี่น้อง พ่อตัดแล้วก็มีเด้อครับ นี่ลักษณะของหน่วยพ่อตัดแล้ว ขาวจั่วเลย อันนี้พ่อตัดแล้ว กลับเข้ามาไล่ ห่อฝรั่งก่อนมื้อนี้ครับ หลายแล้วพี่น้อง พ่อตัดแล้วอันนี้พ่อตัดแล้ว พ่อตัดแล้วก็มี นี่ห่อถิ่มไปมันมีเวลาเลย ยากหลายโฉบเวลากะ เขามาห่อได้ทีละเท่าได้พี่น้อง มาห่อได้แป๊บๆก็ได้ออกไป เฮ็ดอีกแล้วอื่นอีกหลายอย่างหลาย เฮ็ดบ่ทัน เฮ็ดงานบ่ทัน แง่ห่อถุงพลาสติกไว้ซื่อๆได้พี่น้อง ห่อไว้แล้ว ถ้าว่าแม็กกระดาษมันแม็กกระดาษบ่ทัน ช่วงนี้ก็เทิงยุ่งยากเทิงอัน แตงกับพ่อเอาดินเขาเงาได้พี่น้อง แตงกับพ่อเอาดินเขาเงาแล้วก็จะได้ เอาดินเขาเงาแตงน้ำมันก็เลยยากหลายงานหลาย เฮ็ดบ่ทัน ห่อบ่ทันเฮาก็จะได้ห่อถุงพลาสติกไว้ก่อนล่ะ เบิ่งแหน่พี่น้อง ห่อถุงพลาสติกก่อนกับมื้อนี้ครับ จะได้ห่อพลาสติก พลาสติกซะก่อนเพราะว่า เสียหายพี่น้อง มันห่อบ่ทันห่อกระดาษบ่ทันเฮาก็ต้อง ไล่ถุงพลาสติกไว้ซะก่อน เพื่อบ่ให้มันเสียหาย บักแตงได้พี่น้อง ทางนี้ก็พาได้ดินเขาเงาอยู่บักแตงก็ได้ ออกเชี่ยก็ลงภูมิแล้วจะได้กลับเข้ามาเอาดินเขาเงาซะก่อนล่ะเมื่อมื้อนี้ เอาปุ๋ยยายเรียบร้อยแล้วยายปุ๋ยแล้วบ่ได้ไถกบ กำลังไล่ห่อกระดาษห่อถุงพลาสติกไปน้ำกันพ่อแม่พี่น้อง มันห่อบ่ทัน เหลือบักหลายเลยหมูห่อไว้ห่อถุงบักหลายเลยพี่น้อง มีแต่ถุงอย่างเดียวเลย ถุงกับห่อกะว่ามื้อนี้ห่อให้ถุงให้แล้วเลยครับมื้อนี้ พอ มันห่อกระดาษบ่ทันมื้ออื่นก็สิได้เข้ามาไล่ห่อกระดาษให้มันแล้ว ไล่ห่อกระดาษแล้วก็ จะได้เข้าสวนแตงโมเลยครับ บักแตงกับพาได้พ่วนดินอยู่ มื้อนี้ ว่าสิห่อกระดาษเอ้ยห่อ ถุงพลาสติกให้แล้วแล้วก็จะได้ห่อกระดาษแม็กกระดาษไล่ตามมึงดูพี่น้องมันจะหน่วยใหญ่ ห่อแล้วห่อถุงพลาสติกแล้วแล้ว เหลือ กลับมาไล่ห่อกระดาษต่อเดี๋ยวบัดที่นี่ ถุงพลาสติกก็ห่อแล้วแล้วมื้อนี่ ฟังข้างนี่กะ มึงดูพี่น้องมีแต่ถุงพลาสติกอย่างเดียวห่อไว้ มันห่อบ่ทัน มื้อนี้ก็สิเฮ็ดให้มันแล้ว ห่อถุง พลาสติกให้มันแล้วก็ให้มันเหลือ ห่อกระดาษอย่างเดียวพี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ๆเด้อพี่น้อง แต่หน่วยใหญ่ห่อไว้แต่หลายมื้อแล้วล่ะ เป็นอาทิตย์แล้วห่อถุงพลาสติกไว้หมู่รุ่นกวนกวนที่เฮาเข้ามาห่อเรื่อยๆ ห่อถุงพลาสติกไว้หลาย แต่ว่า กระดาษบ่ได้เข้ามาแม็กเบิ่งแน่ หน่วยใหญ่ๆทั้งนั้นเลยใกล้สิพอตัดแล้วเด้พี่น้อง ห่อถุงพลาสติกไว้มันเวลาเฮามีนี่หน่อย บ่ค่อยได้มาก ห่อแม็กกระดาษ มันก็เลยหน่วยใหญ่ แต่ว่าสิพอตัดแล้วก็มีเบิ่งเนี่ย แต่หน่วยใหญ่เด้พี่น้อง ห่อหลงไว้ก็หลาย ลูกหลง แดดก็ฮ้อนฮ้อนพ่อแม่พี่น้อง อากาศจังไหนมาโพดมาเหลือแต่ฮ้อนคักฮ้อนเนี่ย ฮ้อนโพดฮ้อนเหลือโอ้ยจนว่าพ่อตัดก็มีพ่อแม่พี่น้อง มันยากคักหลายบ่มีเวลาเวลาเข้าสวนคักหลาย เบิ่งดูพี่น้องมีแต่หน่วยใหญ่ๆแต่ว่าอันนี้พ่อตัดแล้วเด้พี่น้องนี่พ่อตัดแล้วพ่อ พ่อตัดขายแล้วอัน หน่วยใหญ่ ใหญ่ทั้งคู่เลย แต่หน่วยใหญ่ๆเบิ่งหมู่ห่อไว้ก็เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วล่ะก็นี่ก็ จะว่าหน่วยใหญ่แล้วไล่แม็กกระดาษว่าท่าน ห่อถุงพลาสติกไว้เต็มสวนแล้วพี่น้องก็ว่ามัน ไล่ห่อกระดาษว่าท่าน สุดท้ายก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ได้นะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนั่นล่ะ ฝากช่องพ่อถินเจ้าสวนคนเลี้ยงหมาไว้น้ำเนี่ย มื้อนี้เขามาห่อบักซีดา ไปห่อบักซีดามื้อนี้ห่อบักซีดา ห่อถุงพลาสติกไว้ห่อกระดาษน้ำมือนี่ เบิ่งเนี่ยห่อบ่ทันเด้อพี่น้อง ไล่ ทึ่งห่อถุงทึ่งห่อกระดาษมือนี่ อากาศก็ร้อนดีครับ ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่กดไลค์กดติดตามให้ลูกหลาน ช่องพ่อถินชาวสวนคนเลี้ยงหมา ขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนั่นล่ะขอบคุณขอบคุณหลายๆ